นี่เพื่อนๆรู้สึกว่าเบื่อเหลือเกินกับการทำโซเชียลกับการสร้างตัวตนนะครับ นั่นก็เพราะว่าเราทำผิดวิธี ตัวผมเองเนี่ยก็มีเหนื่อยบ้างท้อบ้างนะครับ หรือว่าอยากจะพักผ่อนบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ พอเราพักให้หายเหนื่อยนะครับ เราก็กลับมาทำต่อ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเรามีแรงบันดาลใจ เรามีเป้าหมายชัดเจน เป้าหมายที่ชัดเจนหมายความว่าตอนที่เราจะเริ่มต้นนะครับ เราตั้งใจไว้เลยว่าเราจะไปตรงเนี้ยนะครับ และเราก็มีแผนงานว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวัน และนะครับผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งนะครับ เราจะต้องสำเร็จอะไรบ้าง สิ่งสำคัญก็คือเป้าหมายนั้นน่ะจะต้องท้าทายเพียงพอนะครับ เราอาจจะตั้งเป้าหมายนะครับเพื่อคนอื่นอย่างเช่นนะครับ เพื่อครอบครัวเพื่อคนที่เรารักนะครับ หรือว่านะครับเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะชดใช้หนี้ให้มันหมด แรงผลักดันของผมเองเนี่ยนะครับก็คือผมทำทุกวันนี้เนี่ยเพื่อให้คนที่ผมรักเนี่ยนะครับเขามีความสุข พอเป้าหมายชัดเจน ผมก็จะลองหาวิธีครับว่าวิธีการไหนบ้างนะครับ ผมจะเข้าสู่เป้าหมายที่ผมต้องการได้ในช่วงแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าวิธีการเนี่ยแผนการมันเป็นยังไง ผมก็อาศัยไปเรียนรู้จากคนที่เขาทำแล้วสำเร็จ คนที่เขาทำแล้ว work จากการอ่านหนังสือจากการดูวิดีโอ จากการเข้าคอร์สออนไลน์ จากการสัมมนา คือการลงมือทำนะครับ พอลงมือทำมากๆ ก็จะมองเห็นภาพครับว่าสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายนะครับ แผนงานที่เราวางไว้เนี่ยมีโอกาสจะสำเร็จแค่ไหนนะครับ ที่เหลือก็คือรอเวลานั่นเองนะครับ แต่ระหว่างช่วงที่เดินทางนะครับ แนะนำว่าให้มีความสุขกับปัจจุบันด้วย ถ้าเรารอนะครับว่าเมื่อไหร่ถึงเป้าหมายรับรองเลยว่าเราจะทุกข์มากๆในการที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ถ้าได้ผลยังไงมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ